สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดด่วน ศาลรัฐธรรมนูญเรียกถกนัดพิเศษ แปด กันยายนนี้ พิจารณาคดี แปด ปี นายกรัฐมนตรี ห้า กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศาลรัฐธรรมนูญได้เรียกประชุมนัดพิเศษในวันที่ แปด กันยายน เพื่อพิจารณาคดีวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีการนัดประชุมมาก่อน มีเพียงการนัดประชุมในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ เพื่อลงมติวินิจฉัย กรณีความสิ้นสุดการเป็นรัฐมนตรีของนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือไม่ ทางนี้มีรายงานข่าวว่านายวรวิทย์ กังสศิเทียม ประธานศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่าได้รับคำชี้แจงจากพยานสามปากเรียบร้อยแล้ว คือคำชี้แจงจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง นายมีชัยฤชุพันธ์ อดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ และนายปกรณ์ นิลประพันธ์ อดีตเลขานุการคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ จึงนัดประชุมพิเศษวันดังกล่าวขึ้น เพื่อที่จะอธิบายคำชี้แจงและหลักฐานต่างๆว่า สิ้นข้อสงสัยเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้วหรือไม่ หากยังไม่สิ้นสงสัย ต้องแสวงหาหลักฐานและพยานเพิ่มเติมต่อไปหรือไม่ ทั้งนี้หากสิ้นข้อสงสัยจะนัดลงมติวินิจฉัยได้เลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ก่อนหน้านี้เมื่อ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำโดยพลตรีวีระโรจนวาทที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้รับผิดชอบจัดทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ส่งคำชี้แจงข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญและศาลได้รับเอกสารดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว เป็นเอกสารที่มีเนื้อหาสาระเหตุผลประกอบคำร้องรวมกว่า สามสิบ แผ่น เนื้อหาที่ยื่นคำชี้แจงไปนั้นระบุว่าการนับวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปี ไม่ควรจะนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กป้อมยกหูถึงชัชชาติ เดินหน้าส่งกำลังพล กำจัดผักตบชวา ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร สาม กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี โทรศัพท์หารือติดตามผลการทำงานในการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครกับชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งรัฐบาลส่งกำลังทหารเข้าร่วมขนกระสอบทราย เพื่อป้องกันน้ำท่วมตามจุดต่างๆในกรุงเทพมหานครตามที่ร้องขอเพื่อเร่งป้องกัน ด้วยการพูดคุยทางกรุงเทพมหานครได้ขอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลในการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการกำจัดผักตบชวาซึ่งกีดขวางทางระบายน้ำในช่วงฤดูฝนอาจส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำก่อให้เกิดน้ำท่วมขังได้ โดยพลเอกประวิตรมอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกสามหน่วยงานได้แก่กรมชลประทานกรมเจ้าท่าและกรุงเทพมหานครเร่งกำจัดผักตบชวาทั้งแม่น้ำสายหลักและแม่น้ำสายรองเพื่อให้ประสิทธิภาพ การระบายน้ำช่วงน้ำหลากทำได้ดีและเร็วที่สุด ทั้งนี้ได้มอบหมาย ให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหม จัดกำลังพลปฏิบัติการร่วมกับกรุงเทพมหานครซึ่งขอรับการสนับสนุนกำลังพลและอุปกรณ์ในการกำจัดผักตบชวาในแม่น้ำเจ้าพระยาคลองเส้นทางระบายน้ำหลักและคลองสาขาในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครรวม สิบสาม เขตได้แก่เขตประเวศ คลองภาษีเจริญคลองสนามชัยเขตหนองจอกเขตลาดกระบังเขตคลองสามวา เขตประเวศเขตมีนบุรีเขตสะพานสูงเขตสายไหมเขตบางเขนเขตหนองแขมและเขตบางขุนเทียน โดยขณะนี้ทาง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยได้จัดมอบหน่วยทหารประจำทุกเขตแล้ว โดยในวันที่ ห้าถึงหก กันยายนนี้จะเริ่มดำเนินการในพื้นที่เขตบางเขนคลองหนองบัวและวางแผนดำเนินการให้ครอบคลุมทุกเขตให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดต่อไปอย่างไรก็ตามจากการรายงานผลความคืบหน้า การกำจัด ผักตบชวาตามที่พลเอกประวิตร ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัด ดำเนินการตั้งแต่ก่อนเข้าสู่ฤดูฝน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้รายงานผลความคืบหน้าตามมาตรการที่ หก ขุดลอกคูคลองและกำจัดผักตบชวาเพื่อไม่ให้กีดขวางการระบายน้ำป้องกันการเกิดอุทกภัยและน้ำท่วมขังซึ่งเป็นไปตาม สิบสาม มาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่า ในภาพรวมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมเจ้าท่ากรมชลประทานกรุงเทพมหานคร องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นต้นได้เร่งรัดดำเนินการกำจัดผักตบชวาทั้งแม่น้ำสายหลักสายรองคลองสาขาต่างๆมีการดำเนินการไปแล้วกว่า เจ็ด ล้านตันซึ่งสทนช.จะมีการติดตามเร่งรัดประสานงานอำนวยการจุดที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการตาม สิบสาม หลักมาตรการอย่างใกล้ชิดต่อไปความคืบหน้าล่าสุดสุทินย้อนวิษณุชี้ แปด ปีประยุทธ์ ไม่เริ่มนับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด เหมือนเอาตัวหนังสือเป็นนาย สาม กันยายน คุณสุทินคลังแสง สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ระบุถึงคำชี้แจง แก้ข้อกล่าวหาปมนายก แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ฟังขึ้น และตอบคำถามของพรรคฝ่ายค้านทุกประเด็นว่า ไม่น่าจะมีผลอะไร ศาลคงจะต้องใช้ดุลพินิจของตัวเองอย่างเที่ยงธรรม โดยไม่ต้องไปคำนึงถึงความรู้สึกของใคร ทั้งนี้อยากให้ทุกคนได้คิดและเชื่อว่าศาลคงคำนึงถึงเจตนารมณ์ว่า ทำไมถึงต้องบัญญัติเรื่องวาระนายก แปด ปี และบัญญัติขึ้นมาเพื่อป้องกันปัญหาอะไร และวันนี้น่ะมันเข้าสู่ห้วงเวลาของปัญหาที่ทุกคนกังวลหรือไม่ ถ้าทุกคนคิดหลักนี้ คำตอบมันมีไม่ยาก นายสุทินกล่าวอีกว่าเจตนารมณ์ของคนร่างฉบับนี้ ก็คือเขาไม่อยากให้คนเป็นนายกเกิน แปด ปี ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการใด หรือเริ่มนับตั้งแต่เมื่อใด ถ้าถึง แปด ปีก็ถือว่าอันตรายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อคำนึงถึงเจตนารมณ์ข้อสำคัญนี้ แล้วดูหลักความเป็นจริง พลเอกประยุทธ์เป็นนายกมากี่ปีแล้ว ทุกคนนับเลขออก เมื่อถามว่าเห็นด้วยหรือไม่กับประเด็นที่ว่านายวิษณุกล่าวว่าไม่ได้ระบุในคำชี้แจงว่าควรเริ่มนับอายุ แปด ปีเมื่อใด แต่ชี้ชัดอย่างเดียวว่าไม่ใช่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายสุทินกล่าวว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายที่เขาเกรงว่าจะสะสมอำนาจ เครือข่าย อิทธิพล และสืบทอดอำนาจทางการเมือง ก็เป็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นน่ะ คิดว่าคนที่ไม่นับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือคนที่เอาตัวหนังสือเป็นนาย ไม่ได้เอาเจตนารมณ์เป็นนาย แต่กฎหมายน่ะต้องเอาเจตนารมณ์เป็นนาย ไม่ใช่เอาตัวหนังสือมาเป็นนาย ความคืบหน้าล่าสุด หนุ่มเยอรมันถือรูปต้านบิ๊กป้อม บอกผมสงสารคนไทย ที่บริเวณเกาะกลางสี่แยกตะพง ถนนสุขุมวิท ตำบลตะพง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง พบชายชาวต่างชาติเดินถือรูปของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีที่ถูกขีดกากบาทสีแดง ตรงใบหน้า ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาไม่ทราบวัตถุประสงค์ เนื่องจากไม่มีข้อความหรือคำพูดใดๆ จากการตรวจสอบพบว่า เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ชายชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้ไปยืนชูรูปเดียวกันที่สี่แยกออคิด ถนนสุขุมวิท อำเภอเมืองจังหวัดระยองมาแล้วครั้งหนึ่ง ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจนทราบว่าชายชาวต่างชาติดังกล่าวชื่อไทยว่าฟักทองอายุ สามสิบห้า ปีชาวเยอรมันอาศัยอยู่กับภรรยาในจังหวัดระยองเหตุผลที่ไปยืนชูรูปพลเอกประวิตรเพราะรู้สึกสงสารคนไทยที่ต้องเผชิญกับรัฐบาลที่ไม่ช่วยคนไทยและคนไทยส่วนใหญ่ไม่กล้าพูดตนเองนั้นเป็นคนเยอรมันไม่กลัวเลยอยากจะขอช่วยถึงแม้จะต้องถูกส่งกลับประเทศก็ไม่กลัว นายฟักทองยังบอกอีกว่าออกมาชูป้ายสามวันแล้วครั้งแรกน่ะในตลาดเพตำบลเพครั้งที่สองที่สี่แยกออคิดอำเภอเมืองจังหวัดระยองและล่าสุดที่แยกตะพง โดยเตรียมจะเดินทางไปชูป้ายที่กรุงเทพในวันที่สามกันยายนหกห้าและช่วยคนไทยต่อสู้ต่อไป ส่วนแฟนสาวชาวไทยได้เปิดเผยว่าแฟนหนุ่มเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองเคยไปร่วมชุมนุมหลายครั้งซึ่งตนเองนั้นก็ไม่ห้ามเพราะสิทธิของเขาแต่กังวลกลัวจะถูกกลั่นแกล้งแต่ก็เชื่อว่าเขาทำด้วยใจบริสุทธิ์คงจะไม่เกิดเรื่องร้ายขึ้น